หัวข้อ 2.1/1 ชนิดที่ 1 ชนิดที่ 1 ก็คือวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะ ที่มีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด ทับ1ทับ2ชนิดที่ 2 ตรงนี้เปลี่ยนคำว่าไม่นะต่างกัน ไม่แตกต่างกันทั้งหมด ความรู้ที่ใช้บทนิยาม factorial n คือการคูณ ตั้งแต่ 1 ถึง n n เป็นจำนวนเต็มบวก หรือจาก n ไป จนถึง 1 ก็ได้ ความจริงของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ของสิ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด โดยจัดคราวละ r สิ่ง r อยู่ในช่วงนี้ จะได้เท่ากับ PNR PNR ก็คือ n fact ส่วน n ลบ r fact เฉลย 2.1/1 ชนิดที่ 1 ชนิดที่ 1 คือแตกต่างกันทั้งหมดมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เฉลยตรงข้อ 4 จะสร้างจำนวนที่มี 4 หลักจากเลขโดด 2 4 6 8 9 ได้ทั้งหมดกี่จำนวน โดยที่แต่ละจำนวนนั้น จะต้องไม่มีเลขโดดในหลักใดซ้ำกัน ห้ามซ้ำนั่นเอง ดูตรงนี้นะคำถามเนอะ คำถามบอกว่าจัดได้ กี่จำนวนเริ่มจากตรงนี้ เราดูว่าตรงนี้มีเป็น P หรือเป็น C กันแน่เนะ แต่สำหรับการจัด ตัวเลขนะฮะ เราจะไม่ใช้ สัญลักษณ์ของ C กับ P แต่เราจะใช้การ พิจารณาหลักเนอะ พิจารณาหลักนี่ สี่หลักบอกอะไรสี่หลักก็บอกว่าอะไรฮะ บอกว่ามีหลักพัน ก็คือบอกว่า หน่วยหลัก หน่วย10ร้อยพันนั่นเอง และบอกเป็นในว่า ถ้ามัน4หลักถ้าสลับกัน2 4 6 8นี่ก็คือ 2,468 บาทกับ 2,486 บาทมันต่างกันเมื่อต่างกันตรงนี้ก็คือค่า P นั่นเอง นะเป็นบอก วิธีทำ4หลักก็คือนี่เขียนหลักก่อนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน ถามว่าขั้นตอน ที่1จะเริ่มจากจุดไหนคำตอบก็คือเรากลับไปดูเลข2 4 6 8 9มันไม่มีศูนย์จึงไม่กระทบกับหลักพันนะตรงนี้ ไม่กระทบกับหลักพัน ดังนั้นจึงเริ่มหลักพันหรือหลัก อะไรก่อนก็ได้ หลักหน่วยก่อนก็ได้ ก็เริ่มทำขั้นที่1นี่ขั้นที่1ตรงนี้หลักพันเนอะชี้ไปตรงนี้หลักพัน หลักพันตำแหน่งนี้ จัดได้5วิธี อธิบายก็คือใช้5ตัวก็คือ2 4 6 8 9สมมุติว่าใช้เลข2แล้วจึงเหลือ4ตัว เหลือเลข4 6 8นะ อันนี้หลักพันพอหลักพันเสร็จหลักร้อย หลักร้อยจะใช้กี่ตัว ใช้ได้กี่วิธีได้4วิธีเพราะเราใช้เลข2สมมุติว่าขั้นที่1เราใช้เลข2ไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือ4 6 8 9นั่นเองก็ได้4วิธีตรงนี้ ตรงนี้ที่เขาบอกว่าไม่ซ้ำนะ ไม่ซ้ำตรงนี้โยงไป นะ เขาบอกว่าไม่ซ้ำโยงไปตรงนี้นะ คำว่าไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้มีอิทธิพลไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นี่ข้อความนี้ที่บอกว่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำเราจึง ตัด ขั้นที่1เราเขียนเลข2ออกไปเพราะเราใช้เลข2ไปแล้วเนาะ จึงไม่ซ้ำแต่ถ้าเขาบอกว่าซ้ำตรงนี้ก็มีเลข2อีกเป็น2 4 6 8 9เพราะฉะนั้นถ้ามันซ้ำตรงนี้ก็จะได้5วิธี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  แต่ถ้าไม่ซ้ำตรงนี้ หลักร้อยก็จะได้เป็นหลักร้อยตรงนี้เนาะ ได้4วิธีใช้เลข4 6 8 9ซึ่งมี4ตัวไม่ซ้ำกัน สมมุติว่าเราใช้เลข4ไปจึงเหลือเลข3ตัวคือ6 8พอขั้นที่3หลัก10เราใส่ได้3วิธีโยงตรงนี้มานะอีกอันหนึ่งก็ได้2วิธี หลักต่อไปใช้กฎการ ต่อเนื่องนะ การกระทำที่ต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นเอา5นี่เอา5 4 3 2คูณกันได้120อีกวิธีหนึ่งง่ายๆเนาะ นะตรงนี้เนาะอีกวิธีแบบง่ายๆก็คือเขียนหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดูตรงหลักพันนี้ว่ามีสิทธิ์ใส่เลขได้กี่ตัวได้5วิธี เช่น2 4 6 8 9สมมุติว่าใช้2ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือมาตรงนี้ เขาบอกว่าไม่ซ้ำเนี่ยโยงไปตรงนั้นเนาะ ที่บอกว่าไม่ซ้ำนะ คำว่าไม่ซ้ำก็คือเมื่อใช้เลข2ไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีเลข2แล้วเมื่อไม่มีเลข2เหลือ4 6 8 9เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้4วิธี นะตรงนี้ได้4วิธี สมมุติว่าเราใช้เลข4ไปนะสมมุติใช้เลข4พอมาตกหลัก10หลัก10ก็เขาบอกว่าไม่ซ้ำตรงนี้บอกว่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำก็ ใช้ไปแล้วเลข4ก็เหลือเลข6เลข8เลข9คือได้3วิธีตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น สมมุติว่าใช้เลข6ไป พอมาตรงนี้เสร็จก็หลักหน่วยก็เหมือนกัน ถ้าบอกว่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำก็คือเราเอาออกเสร็จแล้วเอาเลข6ออกเสีย มันก็เหลือเลข8กับเลข9ตรงนี้เนาะ8กับเลข9ตรงนี้จัดได้2วิธีก็คือใส่เลข8กับเลข9นะ ใช้กฎการต่อเนื่อง นะ คูณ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 กัน เราหมายเหตุตรงนี้เนาะ หมายเหตุบอกว่าถ้าโจทย์ข้อนี้เปลี่ยนคำว่า ไม่ห้ามใช้ซ้ำ คำว่าตอนแรกก็คือ เปลี่ยนจาก อันนี้ก็คือห้ามใช้ซ้ำอันนี้ใช้ซ้ำถ้าใช้ซ้ำก็คือ จาก5ก็ยังเป็น5ใช้ซ้ำได้4ก็กลายเป็น5 3ก็กลายเป็น5 2ก็กลายเป็น5คูณกัน นะ ก็เสนอแนะนะ ถ้าเกี่ยวกับการสร้าง จำนวนนะ เราจะใช้ หลักต่างๆนี่ และเราไม่ก็ได้ใช้ PNR ผมจะอธิบายช้าๆอีกครั้งหนึ่งเนะ ข้อ 5 ในการทำงาน แห่งหนึ่งมีตำแหน่งที่แตกต่างกันว่างอยู่5ตำแหน่งโดยที่แต่ละตำแหน่งสำหรับชาย3ตำแหน่งและตำแหน่งสำหรับหญิงอยู่มีอยู่2ตำแหน่ง บอกว่ามีผู้สมัครเป็นชาย6คนและ มีผู้สมัครเป็นหญิง2คน เขาถามว่าจะมีวิธีจัดคนที่มาสมัครเข้าทำงานได้กี่วิธีนี่คือคำถามเนาะเวลาเรามาตรงเช็คตรงคำถามว่าวิธีจัดนะวิธีจัดคำถามตรงนี้ก็จะถามว่าเราจะใช้ C หรือใช้ P กันแน่ คำตอบเราก็ต้องไปหาจากโจทย์นี่อ่านจากโจทย์เราใช้ P เพราะคำว่าตำแหน่งว่าง เพราะคำว่าตำแหน่งแตกต่างกันนี่โยงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ มันตำแหน่งแตกต่างกัน เราใช้ P เพราะตำแหน่งแตกต่างกันเช่นผู้จัดการกับรองผู้จัดการคือแตกต่างกันเพราะฉะนั้นจึงใช้ P แต่ถ้าตรงนี้ เป็นถ้ามันเหมือนกันนะเหมือนกันเช่นเลือกเฉพาะกรรมการเพราะฉะนั้นกรรมการสลับไปสลับมาก็ไม่มี ความหมาย นะก็คือใช้ C นั่นเอง นะนั่นคือเคล็ดของการทำโจทย์ เหล่านี้ ตรงนี้โยงมานะ36นี่36โยงมา36นะเมื่อกี้ใช้ P ก็คือ P 36 P 63ไอ้นี้เอาหญิงกับหญิงเนาะ หญิงกับหญิง5เลือก3ก็ตอบ นะหรือจะทำอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือวิธีสั้นๆนะ หรือจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือขั้นที่1เลือกชายมาได้ P 6เลือก3เลือกผู้หญิงมาได้ P 5เลือก3เว้นกฎการต่อเนื่องของการคูณกันเอา2อันนี้มาคูณกัน นะก็จะได้คำตอบ หมายเหตุถ้าเปลี่ยนคำว่าต่างกันเป็นเหมือนกัน นะก็คือมีตำแหน่งที่เหมือนกันนะ เราจะใช้ C ตอบ C 6 3คูณด้วย C 5 2ดูโจทย์ข้อ6นะจงหาจำนวนวิธีที่จะจัดชาย6คนหญิง3คนยืน เรียงแถวหน้ากระดาน โดยที่ไม่มีหญิง2คนใดยืนติดกันห้ามมีผู้หญิงติดกันเนอะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คตรงคำตอบนี่คำถามนี่นะตรงคำถามนี่ต้องถามเราต้องการดูว่ามันใช้ C หรือ P ดูตรงคำถามนะ คำถามว่าตรงนี้คือเริ่มต้นนะจะใช้ C หรือใช้ P กันแน่ ตอบใช้ P นะ เราไปอ่านข้อความที่ใช้ P เพราะว่าโจทย์ก็บอกว่าจัดเรียงแถวหน้ากระดานการจัดเรียงแถวหน้ากระดานนี่ เพราะว่าคำว่าคำจัดเรียงแถวหน้ากระดานนี่ เช่น2คน หรือ5คนกี่คนก็ได้มาสลับกันถ้าสลับกันก็จะเปลี่ยนไป เมื่อเปลี่ยนไปก็คือใช้ P แต่ถ้า ไม่ได้เรียงแถวหน้ากระดานก็จัดเป็นกลุ่มๆมาก็ใช้ C นะนั่นคือหลักการ ใช้ C หรือใช้ P C P นี่คิดตำแหน่ง นะ C ไม่ได้คิดตำแหน่ง ตรงนี้บอกว่าไม่มีนะตรงนี้ไม่มี สองผู้หญิงสองคนที่ยืน ติดกันข้อความที่ว่าไม่มีนะ สองคนที่ยืนติดกัน ผู้หญิงนะ ข้อความนี้บอกเราว่าไม่ติดกันนะไม่ติดกันก็คือบอกว่า ต้องเขียน ตรงนี้ก็คือไม่ติดกันก็คือแยกกัน แยกกันก็คือชาย แล้วว่างแล้วต้องชาย แล้วว่างแล้วชายแล้วว่างนั่นก็คือไม่ติดกันแน่นอน นะ หลักการข้อนี้ วิธีทำ คำว่าไม่ติดกัน ผู้หญิงไม่ติดกันตรงนี้เนะ ผมจะใช้คำว่าบอกให้เราทราบว่ามีการแทรก เมื่อมีการแทรกก็คือไม่ติดกันนั่นเอง หรือจะอธิบายนิดๆก็ตรงนี้นะเริ่มด้วยเขียนคำว่าไม่ติดกันก็คือ มีช่องว่างนั่นเอง ก็คือแทรกกันนั่นเอง นะ หน้าตาของการเขียน มีช่องว่างก็คือมีชาย1ชาย2ชาย3ชาย4ชาย5ชาย6แล้วมีช่องว่างช่องว่างช่องว่าง วิธีการทำเริ่มเนาะขั้นที่1ก็คือมองเฉพาะชายเลยเนาะ มองเฉพาะชายจัดได้คือ P6 เลือก6นะ6แรกก็คือมี6ที่6ตำแหน่ง มี6คน นะ อันที่2ก็คือมองเฉพาะหญิงนะ เพื่อไม่ให้มันติดกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะหาที่ว่างตรงที่ว่างอ่ะแล้วเอาผู้หญิงเข้าไปแทรกใช้ที่ว่างนะ ตรงนี้จำไว้ว่าใช้ที่ว่างแล้วใช้หญิงไปแทรกเพราะฉะนั้น P7 เลือก3มี7ที่เอา3คนไปแทรก P เพราะฉะนั้นเอา2อันนี้มาคูณกันขั้น1ขั้น2คูณกันก็จะได้คำตอบ ตรงนี้นะได้ขั้น1แล้วเฉพาะชาย อันนี้ขั้น2เฉพาะหญิง หญิงนี่ ที่คำว่าแทรกอะเนาะ ไม่ใช่คำว่าแทรกคือ ข้อความที่ว่าไม่มีหญิงสองคนยืนติดต่อกันความหมายของไม่มีหญิงสองคนติดต่อกันยืนติดกันนะ ความหมายของก็คือมีที่ว่างนั่นเอง มีที่ว่างหรือมีการว่าแทรกกันเองนะตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ P7 เลือก3คณิตศาสตร์ไม่ใช่ยากเนาะ เป็นวิชาที่ค่อนข้างง่ายสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นไม่ทราบ ต้องมี สมาธิเนาะ กว่าผมจะเขียนได้สักข้อผมใช้เวลาถึง 3-4 ชั่วโมงในการนั่งสมาธิ บางครั้งไม่ใช่นั่งสมาธินอนสมาธิสุดท้าย ถ้าเข้าสมาธิได้สามารถทำได้ เป็นเวลาถึง 7-8 ชั่วโมง